ไงบ้างมาชุดเขียวด้วยสายเขียวเนี่ยใช่ก็ตัดชุมดมาเพื่อแกล้มปูนนะคะใช่เพราะว่าก็เขาเป็นเมกาเแกลเมกาฟิชเนาะแล้วก็เป็นสงมากความสุขแล้วเรากินอาหารเนาะ แบบมอบความสุขให้ทุกคนนะคะแล้วเขาก็มีโปรโมชั่น99บาทเติมเมนูคิดก็สาวเพื่อนสั่งกันเยอะๆนะคะแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆด้วยปกติในจุดสั่งคนที่พ่อมาอยู่ไหนไปมือกันได้สั่งอะไรบ้างไหมบ้านเลยค่ะด้วยปกติได้เป็นคนที่อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะพอมีกาแฟฟก็เลยสะดวกมากคลอตังทุกวันไม่ได้ออกไปไหนใช่อยู่บ้านกินข้าวมันตอบโจทย์ชีวิตเราไหมในกานที่แบบเออมันสะดวกสบายในการทานนะารับมาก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 จริงๆมากมากจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยออกจากบ้านอย่างนี้ตัวกับเวลาเขามีโปรโมชั่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องถ่ายเราสามารให้ตัวเองเราสามารถฝั่งให้คนอื่นได้ด้วยไม่ใช่ส่วนมากเวลาทํางานก็คือแต่งให้คนในกองทานกัน,นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความสุขมากเขามีโหมดที่สามารถสั่งร่วมกันกับเพื่อนได้ด้วยใช่แบบว่าช่วยกันสั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาดีมากเลยแป็นไาช่วงปลายกันทีนี้มีโปรโมชั่นพิเศษะสำหรับงานใช่นะใช่ค่ะบมันมีโปรโมชั่นอะไรบางทีนี้ขอรูม้มไหมเขาเช่นมีอะไรบ้างเพราะฉั้นก็รู้ว่า มีปุกระบาดเคสิตก็มีหรือว่าที่เป็นรอบกับเคสแบงก์ต่างๆอะไรเงี้งเยเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้โปรโมชใ่้บริการกาค่ะค่ะก,ก็ฝากเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะมาใช้บริการกล้งดูนะคะโปรโมชั่น นี่ปเป็นยังบ้างก,กับการใช้ชีวิตในประเทศไทยหนูแฮปปี้มากค่ะแล้วก็กลับมารับงานที่ไทยมากขึ้นแล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่น,นี่ค่ะใช่แล้วจริงจริงแฟนีวิตก่อนตอนนี้คือก่อนอยากจะกลับมาทำงานที่ไทยแล้วหรือยังไงพ่บิเฮ้ยที่จริงก็มีค่ะแต่ว่าจะเป็นทางด้านเพลงใช่ค่ะแล้วก็พอดีเรื่องเพลงนี่รู้สึกว่านี่ก็ทำมาประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็กลดล็อกไปกับชีวิตตัวเองด้บ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็กำลังจะเริ่มมาสู่หนทางการแสดงมากขึ้นค่ะ แล้วก็แล้วก็ไม่ตัดใจรักงานแสดงขึ้นมาไทยหรอกจริงๆหนูไม่ได้เลือกว่าหนูอยากจะเป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็อยากจะทำมาตลอดใช่เหมือนเราคนต้องการที่จะตัวเองก็คือในการหนูก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหนูมากขึ้นในฐานะนักแสดงเพราะพวกนทุกคน นในนักร้องมาพประมาณแต่ว่าทางด้านการแสดงคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นมาเราเลยรู้สึกว่าเราอยากทำด้านนี้เลยมันชันเล่นเองยังไงหรือบรรยาาจจะสวิตเพลงจากทั้งนัก,กร้องแลทั้งหมนักแสดงมัน,นจะต้องแบบหนูรู้สึกว่าจริงๆก่อนหน้านี้แบบก็พอถ่ายซีรีส์มาบ้างแต่ว่าคราวน,นี้เหมือนจริงจัง,จงมากขึ้นค่ะแล้วก็สวิตยังไงหนูรู้สึกว่ามัาน การแต่งเพลงมันคือการที่เอาเล่าเล่าเรืเ่องชีวิตของตัวเองไปในเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เรามาเป็นนักแสดงมันเหมือนแบบเราต้องขายข้อสตอรี่ของคนบาคนเรื่อต<ว>ัวเราใช่ใช่โดยเฉพาะว่าเราเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งที่คนจะได้เห็นเน่ในอีกรอละครหนึ่งอะไรประมาณนี้เ<ว>ราเตรียมพร้อมยังไงอ่ะนีิเรื่องการแสดงในการพื้นฐานของการแสดงของหนูเต<ว>รียมพร้อมในส่วนตัวหนูคือหนูไปเข้าฟ้า acting ใช่ค่ะเราจริงจัง เป็นคนทำเลยจริงจังไม่เคยจริงจังกับชีวิตมากใช่แล้วก็อาจจะมีดูหนังบ้างค่ะใช่แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มอ่านหนังอไม่ใช่แต่ว่าดูเร็วงนั่นแหละค่ะเดี๋ยวประเด็นจากที่อื่นมาเรื่องมาใช้เนี่ยค่ะแล้วเขาที่ศึกษาชีวิตคนอื่นนะคะใช่เขารู้สึกว่าชีวิตเราเราก็้ไเจอแค่ชีวิตเราแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปทดลองเป็นชีวิตคนอื่นก็เลยต้องดูหนังต้องอ่านหนังสือเรื่องราวชีวิตชีวิตประวัติคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยท่แ และที่ตัดใจรับที่เปิดเผยได้ที่อย่างครับเป็นเรื่องยังไงอะไรยังไงี้ยังไม่ได้ยังไม่ไดใช่แต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เหมือนตั้งใจทำมากๆแล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะอยากรอดูในพาร์ทนี้ของในตัวตนในฐานะนักแสดงบทที่ได้ครั้งนี้คือเป็นบทที่บทที่เราอยากเล่นอยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไงนี่รู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเน่อยู่ในนั้นบ้างคือน่รู้สึกว่าเ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ล้ลืมขอให้เข้าใจตรงกันนะครับคนแบบคนนี้มันเป็นมีความเป็นตัวนี้ี่มอก็ก็ก็มันใกล้เคียงกับตัวหนูนแตว่าก็จะสามารถเห็นหนูในมุมมองในมุมตับหนึ่งเหมือนเราตัดมากันน้นะถือว่ภาพจริงคือที่ได้หมดเพลงก็ยังพักอยู่ตอนนี้ที่จีนก็มีต่อยร่ำในเพลงใน นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วนพักกับแสดงก็สนใจอยากจะมาข่าวแต่ทีเมื่อก่อนหนูเล่นเป็นตัวประกอบเมื่อก่อนจนข้างแบบเออเขาเชิญไปเล่นเจอเแต่ยังไม่มีใครได้เห็นหนูในาณะบทนำใช่ค่ะมันก็ต้องมีความความจริงจังมากขึ้นใช่ก็ยังเล่นมดไหนเนเื้อเล่นบทไหนเป็นเศษไหมส่วนตัวนหนูไม่มีบทไหน ค่ะจะไม่ใช่นักแสดงที่สามารถแบบเปลี่ยนเป็นคนหนึ่งได้แเราจะแบบเออใช้ตัวเราถ่ายทอดสตอรี่นั้นออกมาอะไรแบบนี้ค่อยๆค่อยๆปล่อยออกมาเป็นสิ่งที่ค่ะค่ะแต่ตัวงงานเพลงนี้นี่ก็ยังไม่พิงเนื้ยังทำอยู่ับเพลงไทยไหมเพลงไทยยังทำอยู่ค่ะเพลงไทยมีอะไทำเพลงไทยด้วยใช่มพูเพลงไทยหนูหนูมีทำเก็บเอาไว้ค่ะทำเก็บเอาไว้อยู่แล้วก็รอปล่อยอะไรใช่มแต่ได้แต่ได้ได้ฟังกันในปีนี้ไหม เพลงไทยที่เตรียมที่ทำมาจะได้ฟังในปีนี้หนูคิดว่าน่าจะมีปล่อยภายในปีปีนี้ค่ะเพราะว่ามีงานแบบโฟร์เฟสติวัลอะไรเงี้ยก็อยากจะไปขึ้นอยากจะไปร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังโอเคแต่ในความคิดว่าโดยทั่วไปปีนี้จะมีเนเน่ขึ้นสักเวทีสองเวทีแน่นอนไม่พีหมือนรู้สึกว่าเราจะไปจีนเดี๋ยวไปเที่วที่จีนใช่ไหมถ้ามีโอกาสที่ไทยก็จะไปขึ้นแต่ว่าทั่วไปปีฟิลเตอร์ที่ไทยเยอะมากอะไรเงี้ยใช่มีคนติดต่อบ้างไหมในนี้มีคนติดต่อบ้างไหมมีติดต่อมีติดต่อาะค่แต่ตอนนี้หนูแบบยังงไมม่่ีีเพลท ลองใช่ใช่ก็เลยทำอยู was, ่ค <pos> <ım eni> <men> ่ะว <í gamma enders> ่าเดี๋ยวลองอ่อยค่ะที่มีการจะทำเป็นแบบอัลบั้มใหม่โง่แค่ต้คิดที่ต่อยเป็นซิงเกิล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 เหรอใช่เขาโง่เป็นคนที่ทำอัลบั้มแต่ว่าให้เป็นแนวเพลงเดียวกันไม่ได้พูดยังไงก็คือคือเขาเป็นคนที่แต่งเพลงแล้วเมื่เกิดวารของของหน้าตอนนั้นของช่วงนั้นใช่ใช่พอพอรวมอัลบั้มก็จะวาไรตี้เน้นเลยเราจะมาคองกันก็จะมาคอง มีมาเยอแยะมามายไปแล้วค่ะอบคทุกคมากแฟนมาเยอะมากเลยก็น่ารักมากค่ะจริงๆแฟของก็ติดตามมาตลอดทงานเหอแล้วยิ่งหนูกลับมาอยู่ที่ได้วยเนะยเขาก็แฮปปี้มากได้เจอหนูอีขึ้นสาก็เลยตั้งใจทำงานมากขึ้นใช่ค่ะแล้วก็หว oh, yeah. ังว่าทุกคนจะรอติตามโปรเจกต์ใหญ่ของแม่ในอนาคตค่ะขอบคุมากเลยเอก้ขอบคุณค่ขอบคุณมา